มาเลาะเก็บผักกะแยงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แกงใส่อ่อมหมูเนาะครับ กับ ลาบน้ำตกหมูเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้แกงอ่อมหมูใส่บักหุ่งเนาะครับ มาหาเก็บผักกะแยงก่อนเนาะครับพี่น้อง โอ้ หมูเฮาแซ่บๆ เนาะครับ มื้อนี้อ่อมเครื่องในหมูเนาะครับ ผักกะแยง ว่าสิตัดก็บ่ได้ตัดจักเทื่อ บ่มีเวลาครับพี่น้อง น้ำก็แห้งแล้ว สิได้เอาน้ำมาใส่อยู่ กินฮอดหน้าแล้งหน้าฝนเนาะครับพี่น้อง ปลูกเทื่อเดียวได้กินตลอดเลยผักกะแยง เดี๋ยวก็ตัดออกครับ มันแก่เดี๋ยวมันก็เปิดมาใหม่เรื่อยๆ เนาะครับ เอาน้ำใส่ไว้เนาะครับ หน้าแล้ง ช่วงนี้บ้านเฮาก็แล้งแล้วเนาะครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันแล้วเนาะครับพี่น้อง เก็บผักกะแยงก่อน ไปใส่อ่อม ใส่อ่อมหมูเนาะครับพี่น้อง อ่อมหมูใส่ผักกะแยง ใส่มะละกอเนาะครับพี่น้อง บ่เอาหลายดอกครับพี่น้อง จักพอหอมๆ จักหน่อยเนาะครับ ครับพี่น้อง ได้แล้ว แล้งคักแล้วได้บาดนี้ครับพี่น้อง แล้งแล้ว ทางใต้ก็บ่ค่อยมีฝนแล้ว โอ้ บักแวงครับพี่น้อง กินกับน้ำตกหมู เก็บบักแวงก่อนจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง บักแวงก็กำลังดก ซอสบักแวงเนาะครับพี่น้อง กับลาบงัวเนาะครับ โอ้ คักขนาดนี้ครับพี่น้องเอ้ย ไปๆ ครับพี่น้อง เบิ่งลาบหมูกันเลยเนาะครับพี่น้อง ลาบหมูอ่อมหมูใส่บักหุ่งเนาะครับ มื้อนี้แม่บ้านลงมือเองครับ แซ่บๆ นำบ้านเฮาจ่อยอีสานเลยเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวบักแวงค่อยสิมาลงมาเก็บ ถือผักกะแยงอยู่เนาะครับพี่น้อง น้ำนี่ครับพี่น้อง บักแวง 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 สองกก กกหนึ่ง ช่วงนี้บักหุ่งกำลังสุกหลายขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย หุ่งสุกหลาย โลนถิ่มก็มี ไปครับพี่น้อง เบิ่งลาบหมูเลย อ่อมหมูเลยเนาะครับ น้ำตกหมูเนาะครับ มื้อนี้แม่บ้านลงมือเองครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งครับพี่น้องเนาะครับ แกงอ่อมหมูใส่บักหุ่งเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง แกงอ่อมหมูใส่มะละกอเนาะครับพี่น้อง แล้วก็มีผักกะแยงนำเนาะครับพี่น้อง เบิ่ง พี่น้องว่าผักกะแยงใส่แกงอ่อมหมูได้บ่ครับพี่น้อง ใส่ได้เด้อครับเด้อ บ่ว่าแต่อ่อมกบนะครับ บ่ว่าอ่อมปลาเนาะครับ ต้มปลา แกงอ่อมหมูนี่ครับ หมูนะครับเด้อนี่ เศษเนื้อหมูนะครับพี่น้อง ใส่บักหุ่งแล้ว นี่ครับพี่น้องเบิ่ง หม้อกำลังฟดอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาผักกะแยงลงได้หรือเปล่า นะ ชิมเบิ่งซะก่อนบ่ ต้องถามแม่บ้านนี่ ผมเฮ็ดกับข้าว ถ้าแม่บ้านบอกก็ต้องเอาตามแม่บ้านเนาะครับ เดี๋ยวผมชิมเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องเด้อ ถ้ามะละกอสุกแล้วก็เอาใส่เลยว่าซั่น แม่บ้านว่า แซ่บ <coughs> สมัครเลยบาด แกงอ่อมกระดูกหมูก็ต้องมี นี่ครับพี่น้อง โอ้ ไม่สุกเลย ย่างน้ำตกด้วยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ย่างน้ำตกหมู แม่บ้านกำลังซอยอยู่นะครับ แกงอ่อมหมูใส่บักหุ่งเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักกะแยง ใส่ผักกะแยงลงไปแล้ว มันสิเข้ากันบ่ล่ะครับพี่น้อง บัดนี้ แกงอ่อมหมูใส่ผักกะแยง เขาเจ้ามีแต่แกงปลา <laughs> มีแต่แกงปลา แกงกัน แกงกบเนาะครับ อ่อมกบเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานเรา เอาผักกะแยงมาใส่แกงกระดูกหมู <laughs> แกงเศษเนื้อใส่กระดูกหมู เอา สิเข้ากันบ่ละบาดพี่น้อง มันสิกินได้บ่ละบาด เอา ค่อยไปเบิ่งกัน ก้อยน้ำตกเนาะครับพี่น้องเนาะครับ แกงอ่อมกระดูกหมูกับก้อยน้ำตกเนาะครับ เอาใส่พริกเข้าไปแล้วนะครับ พี่น้องเนาะครับ พี่น้อง มื้อนี้ ป๊าด เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง แม่บ้านว่าน้ำบักนาวบ่พอ ว่าซั่น เติมเข้าไปอีกครับพี่น้อง นี่ แกงหมูใส่บักหุ่งเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้อ่อมหมูใส่มะละกอเนาะครับพี่น้อง แล้วก็มีลาบน้ำตกนำเนาะครับพี่น้อง ลาบน้ำตกหมูเนาะครับ น้ำลายแตกครับพี่น้องเอ้ย เห็นแล้ว เอาครับพี่น้อง ค่อยไปกินข้าวกินปลานำกันเนาะครับ ฝากบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้อง พู้นน่ะ ป๊าด เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง พู้นน่ะ เห็นบ่ แม่บ้านปรุงเองเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้รสชาติสุดยอดเลยครับพี่น้อง ไปครับ กินข้าวกินปลานำกันเนาะครับ ฝากบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้องเนาะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วเนาะครับพี่น้อง